ชั่น
สัญญาณหนึ่ง สัญญาณหนึ่ง สัญญาณสอง สัญญาณสอง สัญญาณสาม สัญญาณสี่
กินลังแตนเข้าไป
สัญญาณสี่ สัญญาณห้า สัญญาณห้า สัญญาณหก สัญญาณเจ็ด สัญญาณเจ็ด สัญญาณห้า สัญญาณห้า นอสอง
สุดท้ายบอกทำความเคารพครับ
นักเรียนเคารพ
อ่าตบให้เพื่อนสิบครั้งครับ สุดยอดมากครับกลับเข้าที่ได้เลย